พระคาถานี้เป็นพระคาถาโบราณ ก่อนสวดบทพระคาถานี้ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคาถานี้สืบเนื่องต่อไป ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. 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 Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā.
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา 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 ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถา ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดีได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีเสริมสร้างบุญสร้างบารมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ